ผัดพริกแกงถั่วค่ะ วันนี้ผัดพริกแกงถั่วใส่หมูนะคะ ผัดพริกให้เหลืองๆหอมๆเลยค่ะ ใส่หมูลงไปเลยค่ะ หอมๆเลยนะคะ ปรุงรสเลยนะคะ ใส่ผงปรุงรสกับน้ำตาลค่ะ ใครไม่ชอบน้ำตาลก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ตัดนิดหน่อยให้เขากลมกล่อมค่ะ ใส่ใบมะกรูดค่ะ หอมๆเลยนะคะ ใส่ถั่วค่ะ ถั่วหั่นเฉียงนะคะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ หอมๆค่ะ เดี๋ยวเราลองชิมรสนะคะ ผัดเค็มเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาเล็กน้อยค่ะ กินเค็มมากไม่ดีนะคะ เอาแต่พอประมาณค่ะ ผัดพริกแกงถั่ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ หอมๆอร่อยๆเลยนะคะ ตักข้าวสวยร้อนๆรอเลยค่ะ นี่ค่ะ น่ากินไหมคะทุกคน